EP พิเศษวันนี้ Get Ready with me ไปงาน Proposal กันค่ะ วันนี้ออกงานใหญ่ก็เลยพากันมาทำผมที่ร้านนี้ทำผมได้เหมือนตุ๊กตามากๆเลย
ร้าน
สเปรย์ฉ่ำเวอร์ แต่ไม่ต้องห่วงเราแก้ได้ ชุดที่ใส่วันนี้จะเป็นธีมสีออกพาสเทลค่ะไม่รู้เราพาสเทลหรือเปล่านะจะเชิงสีน้ำทะเลเข้ม
แต่ ออก
ชุดนี้ก็เป็นชุดที่มาจากตัว Pink City ค่ะส่งตัดด้วยความรวดเร็วขอแบบวันเดียวได้เลย
ค่ะ
ใส่ชุดเสร็จก็มาฉาบหน้ากันต่อ มีเวลาแต่งหน้าไม่นาน รีบปาดเลยทีเดียว แต่งไปดูนาฬิกาไปรีบสุดๆ เสร็จแล้วจ้า final look วันนี้ผมดีขึ้นแล้วเพราะว่าแปรงออก ตีเป็นฟาร่างูเห่า เสร็จแล้วใส่รองเท้าเดินลงจากบ้านได้ ด้วยความที่บ้านมีหลายชั้นก็จะต้องเดินกันเยอะหน่อย หนุ่มๆของเราเดินมารอแล้วค่ะ ถึงบ้านงานแล้วตัวนี้จะเป็นบ้านของเจ้าสาวค่ะ บรรยากาศภายในบ้านก็จะประดับประดาไปด้วยดอกไม้ก็จะมีโซนของอาหารอยู่ด้านหน้าบ้านด้วย
แล้ว
มาดูบรรยากาศภายในบ้านกันค่ะ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นบ้าน มองลงมาด้านล่างชั้นหนึ่งจะจัดเป็นโซนของพิธี แอบเข้ามาดูว่าที่เจ้าสาวในอนาคตคนนี้เลยชุดเขียวๆ เสร็จแล้วขึ้นมาในส่วนของชั้นบนเป็นชั้นโซน rooftop ค่ะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆ ประมาณชั้นที่ 3
I never know they have this floor.
เซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามาบ้านนี้ตลอดแต่ไม่เคยขึ้นมาชั้นบนเลย ตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้นดาดฟ้าแล้วค่ะ ที่นี่ตกแต่งประดับด้วยดอกไม้และเทียนหรูหราหมาเห่าเวอร์ ข้างบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขกค่ะ เป็นแขกผู้ชายแล้วก็แขกสำคัญสำคัญ ลืมบอกไปว่าเจ้าสาวของเราวันนี้ว่าที่เจ้าสาวของเราวันนี้
เอ้ย
น้องเป็นลูกสาวของนักการเมืองชื่อดังที่นี่ค่ะ
หาก
คนบังกลาเทศดูอยู่ อาจจะเห็นคนดัง ๆ ที่นี่ก็ได้นะคะ จากนั้นมาดูโซนอาหารกันต่อ อาหารวันนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองค่ะ เป็นพวกข้าวหมกแกงต่างๆ กินกันอร่อยเลย แอบมาดูโซนพิธีค่ะ เห็นเจ้าสาวของเราไหมเอ่ย งาน proposal ของเราในวันนี้ก็จะเป็นงานที่ฝั่งของเจ้าบ่าวถือสินสอดมาเพื่อขอเจ้าสาว
จะ
ที่เราเรียกว่าว่าที่เจ้าสาวก็ได้ค่ะ
เขา
เพื่อขอกันกับญาติฝ่ายหญิงเป็นทางการว่าขอคบกันนะ แล้วหลังจากนี้ก็จะวางแผนในการแต่งงานต่อไป อารมณ์เหมือนงานหมั้นบ้านเราค่ะ ญาติของฝ่ายชายก็จะนำสินสอดต่างๆ เช่น เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้าชุดสารี
ชุด
ชุดซัลวากามิส น้ำหอม เครื่องสำอาง เครื่องบำรุงต่างๆ แล้วก็ของหวาน เอามาเพื่อเป็นการสู่ขอ แต่จะบอกว่างานเนี้ยฝ่ายชายไม่ได้มานะคะ จะมีแต่ตัวญาติมาอย่างเดียว จากนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาหาของทานกันค่ะ ซุ้มบุฟเฟ่เปิดแล้ว หยิบจานแล้ว enjoy ได้เลย ทานบุฟเฟ่กันเสร็จก็ลงมาดูบรรยากาศงานด้านล่างกันบ้างค่ะ หลังจากที่เห็นคนเยอะๆไปแล้วตอนนี้คนเริ่มกระจายกันไปทานอาหาร
ค่ะ
ก็จะมีญาติบางส่วนมาถ่ายรูปกับเจ้าสาวที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นแม่ของเจ้าสาวนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศชื่นมื่นจบไปแล้วไว้ต่อกันใหม่ EP หน้าค่ะ